สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มเมืองนนท์คนหน้ามนเซล เต่าโปรแรงนะครับผมวันนี้เราก็มานำเสนอในรุ่น4ประตูนะครับ ก็เอาใจสายออโต้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นตัว LDA นะครับ เกียร์ออโต้ ใครที่รอรุ่นนี้อยู่ รอรุ่นแบบว่าเกียร์ออโต้แต่แบบไม่ต้องแต่งคือออปชั่นแบบว่าครบๆกันนิดนึงหล่อเรียบๆในสายออโต้นะฮะอันนี้ก็จัดมาให้แล้วสำหรับตอนนี้ใครที่รอเกียร์ออโต้6 speed นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูออปชั่นกันนิดนึง ซึ่งจริงตัวนี้ก็คือรุ่น LDA เดิมมาแหละฮะ แล้วก็4ประตูเอามาใส่เกียร์ออโต้ให้สำหรับคนที่ชอบเกียร์ออโต้ถนัดเกียร์ออโต้อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็หลักๆเลยที่เปลี่ยนทางด้านนี้ก็จะเป็นกระจัง หน้าใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ ที่เห็นก็คือจะเป็นลาย two-tone นะครับเป็นออกสีเทาอ่อนๆแล้วก็จะเป็นโครเมียมอันนี้ก็จะดูแบบมีมิติมากขึ้นนะครับสวยเลยอันนี้แล้วก็มีลาย Kevlar ด้านในแอบอยู่ข้างในนิดนึง นะฮะ อันนี้ก็ดูสปอร์ตมากขึ้นสวย ดูแบบกระจังหน้าดูมีมิติมากขึ้นมีเส้นสายตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ เพิ่มความเร้าใจขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ อันนี้เราก็มาดูในส่วนของ คือสีเนี่ยหลักๆสีก็ยังเป็นสีเดิมอยู่ก็จะมีในส่วนของสีขาวแล้วก็สีดำ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะฮะ ราคาเนี่ยสำหรับรุ่นนี้เลยนะ819 819,000 บาทนะครับผมใครสนใจเป็นสีดำหรือสีบรอนซ์เงินนะครับเพิ่มอีกแค่ 7,000 บาทแต่สีขาวเนี่ยราคา 819,000 บาทนะครับผม สวยหล่อแบบนี้ ล้อแม็กก็เป็นแม็กอลลอย16 นิ้ว ตัวนี้จะเป็นลายแบบว่าลายก้านตรงถี่นะครับ สวย อันนี้ก็เรียบๆสำหรับสายออโต้ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงกระจกข้างนะฮะ อันนี้ไฟเลี้ยวก็ได้เหมือนพวกตัวท็อปแหละ หลักๆแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึง เดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวดูภายในกันนิดนึงนะฮะ นี่เลยสายออโต้ เกียร์ของเราก็ จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ แล้วก็จะมีออปชันในการขึ้นลงทางลาดชันนะฮะอันนี้เป็นปุ่มสามารถใช้งานได้ขึ้นลงทางลาดชันก็จะเป็นเกียร์ออโต้6 speed ปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของจออันนี้ก็จะเป็นจอทัชสกรีน นะครับ7นิ้วแล้วก็สามารถที่จะ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเกียร์ R เนาะก็จะมีในส่วนของมีภาพขึ้นโชว์ด้านหลัง ก็จะมีเส้นบอกเขียวเหลืองแดงอะไรประมาณนี้แล้วก็แอร์ก็สามารถปรับได้ จะมี3ปุ่มปรับความ ปรับลมแอร์ปรับอะไรพวกนี้ปรับได้ปกตินะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ <coughs> อันนี้เป็น Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธได้อยู่แล้วแล้วก็ในส่วนของจะมี มัลติมีเดียฟังก์ชันตรงพวงมาลัยด้านนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้เวลาขึ้นรถมาก็เชื่อมต่อบลูทูธได้และสามารถที่จะรับโทรศัพท์ ได้เลยนะฮะ กดในเรื่องของฟังก์ชันควบคุมวิทยุได้นะครับ พวงมาลัยก็ปรับได้เหมือนเดิมปรับขึ้นลง หรือว่าจะยืดหดเข้าได้เข้าหาตัวแล้วแต่การนั่งของเรา สรีระคนขับอันนี้สามารถที่จะยืดหยุ่นได้ค่อนข้างที่จะหลายรูปแบบนะครับ อันนี้สวยเลย เอาใจสายออโต้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึง ด้านหลังนี้ก็ จะเป็นปกเหมือนเดิมปกติ แต่ที่เปลี่ยนเลยเนี่ยคือในส่วนของเบาะนะฮะ เบาะผ้าเนี่ยจะเป็นลายใหม่จะดูมีความสปอร์ตเร้าใจมากขึ้นนะฮะจะมีเส้นสายตรงนี้เข้ามา เป็นลายเขาเรียกว่ามันเป็นลายเบาะ ก็ดูสวยขึ้นนะครับ สวยขึ้น แล้วก็จะมีช่องเสียบอันนี้ฮะ USB เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้หรือ ชาร์จพวก power bank หรืออะไรพวกนี้ได้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะวาง อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้นะฮะ อันนี้นั่งสบายเลยอารมณ์เหมือนรถเก๋งนะฮะ ภาษีเท่ารถเก๋งด้วยอันนี้4ประตูเกียร์ออโต้ เป็นรุ่น standard นะครับ เอาใจสายออโต้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูด้านหลังกันนิดนึง ในส่วนของไฟด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนพวกไฟตัวท็อปโดยทั่วไปอยู่แล้ว ก็จะเป็นไฟ clear lane ไฟด้านท้าย clear lane แล้วก็ กันชนท้ายนะฮะกันชนท้ายนี้ก็จะมีต่างระดับสองระดับก็สามารถที่จะเหยียบขึ้นลงได้ค่อนข้างจะง่าย แล้วก็จะมีดีไซน์ค่อนข้างจะสวยนะฮะตรงนี้ เหมือนเดิมดีไซน์ตรงนี้คือเหมือนเดิมแหละฮะ แล้วก็มีจอมีอันนี้จะเป็นกล้องหลัง ที่จะแสดงภาพไปที่จอด้านหน้า และที่เปลี่ยนอีกหนึ่งจุดเลยเพื่อความแบบในเรื่องของไฟท้ายก็คือเปลี่ยนสีตรงนี้ จากสีเดิมเนี่ยมันออกสีบอลเงินแต่นี้ก็จะให้มาเป็นแบบเป็นดำมานิดนึง ให้ดูแบบดูสปอร์ตมากขึ้น ดูเท่ๆสปอร์ตมากขึ้นนะฮะ เพราะได้ตัดกับสีของตัวไฟตัวนี้ก็จะดูเด่นขึ้นมามากขึ้นนะฮะ ใครมองรุ่นนี้อยู่นะคือถือว่า ให้เกียร์ออโต้มาแล้วด้วยถือว่าสวยเลยนะฮะ สวยจบ โดยที่แบบไม่ต้องไปแต่งจริงๆแล้วถ้าเกิดใครเล่นรุ่นนี้ก่อนหน้านี้อาจจะเล่นรุ่น S เพราะว่ามันมีเกียร์ออโต้แต่ตอนนี้ใครที่แบบว่ามองคือรอการตัดสินใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็แนะนำว่าเล่นรุ่นนี้ได้นะฮะรุ่น LDA ก็คือไฟเหมือนตัวท็อปกระจังหน้าล้อแม็กอะไรพวกนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆตัวท็อปแล้ว คือไม่ต้องแต่งเลยใช้เรียบๆแบบนี้นะครับราคา 819,000 บาทสีขาวหรือว่าชอบสีดำหรือสีบอลเงินเพิ่มอีก 7,000 บาทเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตอนนี้โปรโมชั่นของเราเลยนะฮะก็จะมี ส่วนลดครอบครัวอีซูซุเนี่ยส่วนลด 5,000 บาท นะครับ ใครที่บ้านใช้อยู่ก็เอามาเป็นส่วนลดได้ 5,000 บาทนะครับผม แล้วก็ในส่วนของดอกเบี้ยอันนี้ดอกเบี้ยตอนนี้ก็ปรับลงมามีดอกเบี้ยพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือเป็นในส่วนของดอกเบี้ย พนักงานรายได้ประจำนะฮะก็จะมีในส่วนของดอกเบี้ย 1.885 ด้วยนะครับผม ดอกเบี้ยก็ถูกมากแล้วก็ได้ในส่วนของรับประกันเพิ่มด้วย5 ปี 160,000 โลนะครับอันนี้ถือว่าคุ้ม นะฮะสำหรับรุ่นนี้ใครมอง4ประตูตอนนี้ออกแนวกึ่งๆรถครอบครัวนะฮะ ภาษีเท่ารถเก๋งนะครับ เครื่อง 1,900 ของเรา6 สปีดนะครับผม ก็รุ่นนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ มองหาอยู่ช่วงนี้ก่อนจะปีใหม่นะครับผมก็แนะนำรุ่นนี้เลยผมแนะนำมากเลยรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ คนใช้เยอะ4ประตู แต่ตอนนี้มาเอาใจในส่วนของเกียร์ออโต้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็ใครสนใจที่จะมาดูรถกับเราผม ก็แนะนำได้เข้ามาดูรถตัวจริงที่โชว์รูมได้เลย Isuzu Auto Center นนทบุรีนะครับ ก็ตอนนี้รถก็มีให้ดูเกือบจะทุกรุ่นนะครับ หรือว่าจะมานัดทดลองขับหรืออะไรพวกนี้ก็นัดเข้ามาทางช่องทางของเซลล์โดยตรงหรือว่าจะเป็นช่องทางของ Isuzu นนท์แคไลน์นะครับหรือว่าจะทักมาทางเมลหรือว่าทางทุกช่องทางทักมาได้เลยนะครับ ก็ขอแนะนำรถรุ่นนี้ รุ่น LDA 4 ประตูตัว Standard เกียร์ออโต้ ก็ขอแนะนำไว้รุ่นนี้เลยนะครับยินดีมากครับสวัสดีครับ